สโมสรไลออนส์วังจันทร์ร่วมอาลัยแสงสุรีรุ่งโรจน์ สิ้นอดีตนักร้องดัง แสงสุรีรุ่งโรจน์เจ้าของบทเพลงรักสาวเสื้อลาย ปิดตำนานนักร้องชื่อดัง วงการลูกทุ่งแสงสุรีรุ่งโรจน์จากไปอย่างสงบด้วยโรคประจำตัวและโควิด สิบเก้า หลังจากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะไปรับศพเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร ไปที่วัดบางพลีใหญ่กลาง และจะทำพิธีฌาปนกิจเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.จากนั้นจะนำกระดูกไปที่วัดยางสุทธาราม
เปิดเส้นทางชีวิตนักร้องดังแสงสุรีรุ่งโรจน์ก่อนเสียชีวิตด้วยโควิด
เพื่อทำพิธีสวดบำเพ็ญกุศลหนึ่งคืน
สิบเก้า ในวัย หกสิบแปด ปี
ถึงแม้ตัวจากไปแต่ผลงานยังอยู่ในใจเสมอ เปิดเส้นทางชีวิตนักร้องลูกทุ่งเสียงดี แสงสุรีรุ่งโรจน์หลังเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยโรคประจำตัวและอาการป่วยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แสงสุรีรุ่งโรจน์มีชื่อจริงว่าเฉลียวไกอ่ำ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันมีอายุ หกสิบแปด ปี เป็นคนอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาชั้น ป สี่ เหตุเพราะมีฐานะยากจนและพ่อแม่แยกทางกัน แต่ด้วยความชอบร้องเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจเลยได้เข้าสู่เวทีการประกวดในระดับจังหวัดบ้านเกิดมาตั้งแต่สมัยชั้น ป สอง และเดินสายประกวดเรื่อยมา หลังจบการศึกษาเมื่ออายุประมาณ สิบห้า ปี ได้หิ้วกระเป๋าเข้ากรุงเทพเพื่อมาหางานทำและได้น้าสาวเป็นคนฝากงานให้ที่โรงแรมดังแถวสุขุมวิทในตำแหน่งล้างจานก่อน สาม ปีต่อมา ขยับขึ้นมาทำหน้าที่ในตำแหน่งพ่อครัวอาหารฝรั่ง ทำอยู่นานถึง สิบ ปีพร้อมกับตระเวนประกวดร้องเพลงตามเวทีเล็กๆในกรุงเทพไปด้วยมีแพ้บ้างชนะบ้าง ก่อนวันหนึ่งจะได้มีโอกาสเข้าประกวดการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องขยะสังคมที่มีสรพงษ์ชาตรีแสดงนำและสายันสัญญาเป็นผู้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องดัง โดยคราวนี้แสงสุรีได้รับชัยชนะเพื่อนที่มาร่วมประกวดด้วยกันก็เลยได้พาไปพบครูสำริดรุ่งโรจน์ครูเพลงตาพิการเพื่อให้ปั้นแสงสุรีเป็นนักร้อง โดยครูสำริด ได้บอกกับแสงสุรีว่าถ้าอยากจะเป็นนักร้องก็จะขายเพลงให้เพลงละหกร้อยบาท ซึ่งเจ้าตัวก็ตกลงซื้อทันทีสองเพลงจากนั้นครูเพลงจึงได้พาลูกศิษย์คนใหม่ไปเข้าห้องอัดเสียงด้วยการไปขอแทรกคิวเวลาห้องอัดเวลาสองชั่วโมงเพื่อผลิตเพลงลูกทุ่งสองเพลงได้แก่แห่ขันหมากและน่าอร่อย เมื่อสองเพลงนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ดังเป็นพลุแตกแบบพลิกชีวิตเป็นที่ชื่นชอบและชื่นชมอย่างมากมายของบรรดาแฟนเพลงจนมีนายทุนมาเสนอทำวงดนตรีให้ ต่อมาครูสำริดจึงได้แต่งเพลงเพิ่มให้อีกสี่เพลง เพื่อใช้เดินสายแสดงหน้าเวทีในฐานะหัวหน้าวงก่อนจะทยอยแต่งออกมาก่อนจะทยอยแต่งออกมาให้เรื่อยๆอีกหลายๆเพลง แม้บัตรผ่านประตูของวงแสงสุรีรุ่งโรจน์จะเก็บแค่เพียงคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แต่ในการแสดงแต่ละครั้งก็เก็บได้เป็นหลักล้าน วงดนตรีขึ้นช่วงเย็น แต่คนมารอกันตั้งแต่บ่ายสาม โลดแล่นเดินสายอยู่ในวงการเพลงตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และได้ปิดวงไปเมื่อความนิยมลดลงตามกาลเวลา ก่อนล่าสุดได้กลับมามีชื่อเสียงเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ได้ไปเจอเจ้าตัวขณะกำลังแจกเงินให้ผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ตามบ้านเรือนและได้เข้าช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านให้พร้อมกับพามารักษาดวงตาฟรีๆ ซึ่งเพลงฮิตที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักกับแสงสุรีรุ่งโรจน์ในฐานะนักร้องเพลงลูกทุ่งเสียงไพเราะนั้นก็ได้แก่เพลงแห่ขันหมาก น่าอร่อย หิ้วกระเป๋า สามเณรกำพร้า ลักสาวเสื้อลาย จับตัวตีตราจอง หรือจองไว้ก่อน แฟนจ๋าอยู่ไหน สงสารตัวเอง และหนุ่มสลัม งานนี้นอกจากการร้องเพลงแล้วเจ้าตัวยังคงร่วมแสดงภาพยนตร์ในเรื่องมนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อีกด้วย ส่วนรางวัลเกียรติยศแสงสุรีรุ่งโรจน์เคยได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานกึ่งทศวรรษลูกทุ่งไทย ครั้งที่สอง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประเภทขับร้องลูกทุ่งดีเด่นจากเพลงหิ้วกระเป๋า สโมสรไลออนส์วังจันทร์ร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้